ช่วง Style Update สนับสนุนโดย AIS
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันกับกัปตันมงคลชุมนุมนาวินค่ะ ครูฝึกของเราในวันนี้สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ กัปตันขาต้องอธิบายนิดนึงไหมว่าเวลาจะมาบินจริงๆแล้วต้องอธิบายหรือต้องบีฟอะไร
ค่ะเรา
น้องๆบ้างอะค่ะ
ก่อนที่เราจะมาขึ้นพาเครื่องขึ้นไปบินนะครับเราก็ต้องดูความพร้อมของเครื่องเราก่อนนะคะต้อง
ค่ะ อ่า
ปกติ
อืม
ในตัวส่วนหัวของเครื่องบินเนี่ยนะคะก็จะมีเครื่องยนต์ติดตั้งอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
ในส่วนรายละเอียดในการที่เช็คเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีช่างมา pre-flight ให้เราก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมาดูเหมือนกับรถยนต์ของเราทั่วไปคือเราจะมาดูน้ำมันเครื่องว่ามันอยู่ในเกณฑ์
อืม
ค่ะ
ปกติไหมนะแล้วก็เราจะก็ปีนขึ้นไปดูบนปีกนิดนึงเพราะเรา
ค่ะ อืม
ปีกเนี่ยจะเป็นที่เก็บน้ำมันนะคะเราก็ดู
ค่ะ
อ๋อ
น้ำมันมันพอสำหรับบินไหม
ต้องดูทุกครั้งหรือเปล่าอ๋อ
ครับว่าบางทีเกิด
ไม่ใช่บินทั้งวันแล้วค่อยดูทีเดียวไม่ใช่นะอ๋อโอเค
ไม่ใช่ นะ
ค่ะต้องรอบคอบเข้าไว้
ค่ะอ่ะ อืม
พื้นบังคับที่เราต้องใช้หลักๆนะคะก็จะมีในส่วนของอย่างนี้เรียก
ค่ะ
flap ในส่วนของ aileron ทางด้านท้ายของเครื่องก็จะเป็น elevator แล้วก็ rudder นะครับและในส่วนของพวกเสาอากาศทั้งหลายเพราะเราขึ้นไปเนี่ยเราต้องมีการติดต่อกับทาง
อ
ภาคพื้นด้วยนะ
ื
ค่ะ
คะว่า
มค่ะ
เราจะไปทางไหนถ้าเกิดเสาอากาศ
อืม
มันหักไปเนี่ยมันส่งไม่ได้เราก็ติดต่อเขา
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
แล้วคนที่มาร่วมบินกับกัปตันด้วยนี่ก็ต้องรู้เรื่องตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ก็เราก็ต้องมีการบีฟแบบเหมือนทฤษฎีภาคพื้นก่อนนะคะก่อนที่จะมาขึ้นเครื่องนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ว่าต้องเช็คอะไรยังไงบ้างเครื่องระบบมันทำงานยังไงอะไรที่มันสำคัญกับเรามั่งต้องมาดูตรงไหนมั่งนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อย่าง
ค่ะ
หลักๆนี่ยางเงี้ยเพราะเราต้องเหมือนกับรถนะคะเราก็ต้องดูว่ายางมัน
เต็มนะคะ
อืม
ลมมันแฟบไปไหมนะเพราะมันต้องรับน้ำหนักกับเราแล้วเวลาเราลงสนามก็ต้องมีการกระแทกมันถ้าเกิดมันไม่มีลมที่จะพอมันอาจจะ
อืม ค่ะ
ทำให้จุบของยางฉีกขาดแล้วยางก็จะแบนไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะนั่นคือส่วนของเครื่องบิน
อืม
ในส่วนขอบรอบๆนะครับเดี๋ยวเราต้องมีเข้าไปข้างในก็จะมีแนะนำเกี่ยวกับการใช้พื้นบังคับอีก
รอบๆอ่ะ ค่ะ
อืม
ทีหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วพื้นบังคับเป็นยังไงนะเราก็ถึงแล้วก็จะพาขึ้นไปบินติดเครื่องขึ้นไปบินนะครับ
ค่ะ อ๋อ โอเค
โอเค
ซึ่งถ้าสองคนไม่เคยรู้เลยว่าต้องบังคับยังไงก็สามารถ
นะคะ
ได้
ก็เดี๋ยวขึ้นไปเรียนรู้กันใช่ไหมคะ
อ่ะได้บังคับจริง
ก็คือการเรา สอนทฤษฎีกันไปแล้วเมื่อกี้นะคะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็มาดูที่เครื่องจริงว่าไอ้ที่เราเมื่อกี้บอกเนี้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนมัน
อืมก็ดูพวกตัว control อะไร
อ่า
เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวก็ไปพอในอากาศปุ๊บเราลองทำมันเป็นอย่างนั้นไหมนะครับ
ค่ะ อ่ะพร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะขึ้นไปดูกันเลยค่ะนะคะ
เราไปดูหน่อยไหมนะ
ได้ค่ะ
สอนปฏิบัติกันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตามเราไปดูกันเลยค่ะ พร้อมไหมครับ
คนที่ฝึกก็จะนั่งทางด้านซ้ายนี่นะคะแล้วครูการบินก็จะนั่งขวานะ
โอเค ค่ะ
อ่า
คะผู้โดยสารก็จะนั่งข้างหลังผู้โดยสารก็จะเป็นขึ้นก่อนนะคะ
ขึ้นก่อนอ่ะ
ได้ โอเค
เพราะว่า
ตกลงตกลงอ่ะ
งั้นวันนี้ขอเป็นผู้โดยสารนะคะ
ผู้โดยสาร คนหลังขึ้นแล้ว
เรียบร้อย
ค่ะ
ข้างหน้าขึ้นแล้วแล้วทำไมต้องใส่ตรงนี้ด้วยคะกัปตัน
ละคนหน้าขึ้นแล้วนะครับ
นะคะ
อ๋ออันนี้
หูฟังเนี่ยค่ะ
ก็
ป้องกันหู
เครื่องบินเนี่ยเสียงมันจะดังนะครับเพราะเราไม่ได้ไปเป็นห้องเก็บเสียงเพราะนั้นก็จะเสียงดังเราก็ต้องถึงได้ใส่หูฟังเพื่อ
อืม ค่ะ อืม
จะได้ยินเสียงที่เขาติดต่อมาได้ชัดเจนนะครับ
ซึ่งติดต่อจากข้างนอกนี้อ๋อ
จากข้างล่างขึ้นไปหรือว่าเราติดต่อกับเครื่องบินในอากาศด้วยกันเองนะครับ
ค่ะ
เวลาเข้ามานั่งปุ๊บนะฮะเรา
หน้าอ่ะ
เดี๋ยวก็จะมีการขยับเก้าอี้เลื่อนไปข้างหน้าเพราะตอนนี้ยังเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวขยับเก้าอี้เพื่อจะได้เท้ามันจะได้เหยียบไอ้
อ๋อ
พื้นบังคับที่จะบังคับทิศทางซ้ายขวาได้
ตัว paddle ได้
ค่ะ
นะครับ การบังคับ เวลาปกติในอากาศมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ
อืม
เวลาเราเลี้ยวก็เลี้ยวซ้ายก็คือหันไปทางซ้ายนะครับ หันไปทางซ้ายนะเครื่องมันจะ เวลาหันไปทางซ้ายปุ๊บจากเครื่องที่ลักษณะตรงๆนี้นะครับดูจากแผงเครื่องวัดเนี่ยนะครับเทียบกับขอบฟ้าเนี่ยเวลาเราหันไปปุ๊บเครื่องก็จะหมุนไปทางซ้ายแล้วก็จะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ระหว่างที่ ได้พอได้มุม เลี้ยวที่เราต้องการปุ๊บเราจะต้องคืน control เนี่ยมาตรงกลาง นะในขณะนั้นเครื่องจะยัง control ก็ยังคงเลี้ยวไปเรื่อยๆเลี้ยวไปเรื่อยถ้าเราต้องการให้หยุดเลี้ยวตรงไหนต้องด้านตรงข้าม เพื่อให้เครื่องนี้หมุนกลับมาระดับแล้วก็คืน
อืม
control มาตรงกลาง
ซึ่งเราก็สามารถที่จะเห็นได้จากตัว turn coordinator นี้ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็จากนี้ด้วยแต่ปกตินะบินในอากาศจริงๆเราจะไม่ดูพวกนี้หรอกนะเ
นี่
ครับ
ราจะดูข้างนอกข้างนอกใหญ่กว่าเยอะแยะ
ระวังนกระวังอะไรอย่างนี้
เทียบกับตัวข้างนอกมากกว่า
ใช่
อ่า
เวลานั่งก็นั่ง
ครับ
ให้ขาถึงแล้วเดี๋ยวเราขยับวิ่งไปเราก็จะมองเห็น
ค่ะ
ฝากระโปรงข้างหน้านะครับ
ตอนนี้ผู้โดยสารเข้าที่เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ผู้โดยสารขึ้นคนที่จะบินนั่งเรียบร้อยนะคนสิทธิ์นั่งเรียบร้อยเดี๋ยวครูก็จะขึ้น
อืม ค่ะ เสร็จหน้าเรียบร้อยคุณครูก็ตรวจความเรียบร้อยแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ขึ้นบินอยู่ประมาณสัก20
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นาที
ครับวันนั้นนะ
ประมาณนั้นใช่ไหมคะ
เป็นสำหรับคนฝึกขั้นแรกนะคะค่ะ
20 นาทีนะคะอยู่ที่ความสูงที่
ค่ะ 1,000 ฟุต
1,000 ฟุตนะคะเห็นวิวเลยนะฝากด้วยนะคะ
ค่ะ เห็นยิ่งชัดเลยชัดเลย
เห็นที่เอ็น
เห็นชัดเลยครับพันนี้
<laughs> นะคะรีบๆลงมาจะรออยู่ข้างล่างนะคะเอาละค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
Can't handle it.
เป็นยังไงกันบ้าง
สนุกมากเลยค่ะนี่แบบยังขาสั่นอยู่เลยค่ะตื่นเต้นมากสนุกมากเลย
เดี๋ยวก่อน ขาสั้นเหรอ ค่ะแล้วน้องกั้งล่ะ
ก็เป็นประสบการณ์อันใหม่ครับที่ผมไม่เคยบินมาก่อนเลยครับเครื่องเล็กอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เห็นว่าเนี่ยความใฝ่ฝันเลยว่าชอบเครื่องบิน
ครับ ใช่ครับใฝ่ฝันมานานมากเลยครับเนี่ยครับแบบ
ค่ะแล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรแต่นี่ก็โตแล้วนะ
ก็
อยากเป็นนักบินมะ
นักบินก็มีอยู่ส่วนหนึ่งครับก็อยู่ในใจอยู่ครับตอนนี้ใช่ครับ
อยู่ในใจอยู่วันนี้การันตีได้เลยว่านะ
นะคะ
อยากเป็นนักบินจริงๆนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ทั้งน้องแหวนและน้องแก้งก็สนุกกันมากเลยนะคะใช้ชีวิตอยู่บนท้องฟ้ามีความสุขทีเดียว
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ศุกร์หน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะว่ารายการ All Style จะมานำเสนอสไตล์ไหนให้กับคุณผู้ชมวันนี้เรา3คนลาไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ